หลายคนหาตัวเองไม่เจอ มีคนแบบนี้มากเลยนะที่ว่าหาตัวเองไม่เจอมีปัญหา คือบางคนส่วนใหญ่เนี่ยเอาตัวตนของเขาไปผูกกับอาชีพ ว่าอาชีพนี้คือเป็นนิยามของฉันละเป็นเขาใช้คำผิด ที่ถูกต้องคือการสร้างตัวตนไม่ใช่หาตัวตน เขาใช้คำผิดมาตั้งแต่แรก พอใช้คำผิดปุ๊บบางคนไปหาตัวตนเป็น10 ปี ต้องเดินทางไปทั่วโลกไปหาตัวตนเห็นไหม
เพราะว่าคิดว่าตัวตนมันมีแค่จุดจุดหนึ่งเหมือนกับว่าเป็นแผนที่ที่เราต้องตามไปหาตัว X ให้เจอ
ใช่ใช่
แต่จริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้น
จริงๆเนี่ยคือคุณเนี่ยชอบอะไรสังเกตว่าตัวเองชอบอะไรและตามกลิ่นความสุขของตัวเอง จำไว้ความสุขของคุณนี่แหละมันจะเป็นตัวบอกอย่าไปฝืนทำอะไรที่ตัวเองไม่มีความสุขไม่ว่าคนอื่นจะพูดอะไรก็ตามไม่ว่าคนอื่นเขาจะยัดเยียดบอกว่าฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนเธอฉันรู้ว่าอาชีพนี้มันจะ work อาชีพนั้นไม่ work ทุกยุคสมัยมันเปลี่ยนไปตลอดใช่ไหม
เปลี่ยนตลอด
เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อหัวใจคนอื่นเราเชื่อหัวใจตัวเองพยายามสังเกตว่าตัวเองชอบอะไรรักอะไรแค่คุณทำสิ่งที่ตัวเองรักเนี่ย คุณทำให้อย่างน้อยคนคนหนึ่งมีความสุขขึ้นมานั่นคือตัวคุณเองใช่ป่ะแม่ดิ
ใช่แล้วพอคุณมีความสุขคุณจะเป็นแสงสว่างให้คนอื่นได้ด้วยแต่ที่สำคัญกว่านั้นพอคุณมีความสุขคุณจะเก่งขึ้นในสิ่งที่คุณทำ
อืม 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 ใช่
แล้วคุณจะนำคุณค่าเข้ามาในโลกอันนั้นคือส่วนหนึ่งของการสร้างที่เราพูดถึง
อืม
เราเริ่ม
ใช่
ตรงที่เราชอบค่อยๆสร้างตัวตนที่แท้ขึ้นมา
แต่ผมยกตัวอย่างตอนที่ผมเริ่มหาอะไรใหม่ๆทำใช่ไหมตอนที่ว่าอุตสาหกรรมดนตรีทั้งโลกเลยนะเพลงป๊อปเพลงคลาสสิกอะไรโดนหมด
โดน
มันหายไปหมดเลยอ่ะผมก็เลยหาอะไรใหม่ๆทำตอนนั้นผมก็เลยแค่ตามกลิ่นความสุขนิดเดียวตอนนั้นเริ่มเขียนหนังสือเล่มแรกเริ่มสังเกตเรามีความสุขตอนไหนไม่ใช่ตอนเขียนนะตอนเขียนนี่มันเหนื่อยผมไม่ค่อยชอบ แต่ตอนไหนที่มีความสุขว่าตอนคนเขาได้รับความรู้จากเรา แล้วมาขอบคุณ ผมสังเกตตอนนั้นนะเฮ้ยตรงนี้มีความสุขพอๆหรือมากกว่าการเป็น conductor อีกมันไม่เคยมีความรู้สึกอย่างนี้เลยว่ะอาจจะเป็นไปได้ไหมว่านี่คือกลิ่น เราค่อยๆตามกลิ่นนี้ไปว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ภารกิจอันใหม่ของเราคือการให้ความรู้คนแต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออาชีพอะไรทำแล้วมีความสุขก็ไม่ต้องมีความนิยามหรอกว่าเป็นอาชีพอะไรผมจะให้เคล็ดลับอันนี้คุณด้วยนะมันไม่จำเป็นต้องเป็นอาชีพหมายความว่าอะไรบางทีชื่อนิยามอาชีพนั้นยังไม่รู้จะมีหรือเปล่าเลยเข้าใจป่ะ
พูดตรงๆแมรี่ไม่มีอาชีพนะคะ <laughs> หลายคนถามว่าคุณทำอะไรเราจะตอบยากเพราะเราทำหลายอย่างคือไม่ต้องผูกพันมากกับคำว่าอาชีพ
คนเขาถูก train ให้มีคำนิยามเจอใครเขาก็จะถามคำนี้ไงคุณทำอะไรสังคมเนี่ยถูก train ไม่ใช่เมืองไทยอย่างเดียวนะเมืองนอกด้วย
โอ้ตลอด
ผมบอกได้เลยนะเรื่องนี้จะปลดล็อกคุณเลย
ใช่
ถ้าคุณไม่ต้องแคร์กูทำหลายอย่างมีอะไรไหม <laughs> กูแค่รวยกับมีความสุขไม่ต้องมีนิยามพอแล้วกูรู้ว่ากูสร้างคุณค่าให้สังคมจบสมมติตอนนี้ผมจะบอกว่าตัวเองเป็นอาจารย์แต่มันไม่ใช่อาจารย์ในแง่ของโลกที่คนคิดละมันเป็นอาจารย์ประเภทที่เป็นนักธุรกิจด้วยที่เป็นเจ้าของอาณาจักรธุรกิจของตัวเองที่เรียกว่า
ใช่
information business หรือว่าธุรกิจให้ความรู้ธุรกิจให้ข้อมูลซึ่งอันนี้เมืองไทยยังไม่เคยมีเลยผมเป็นคนทำคนแรกๆตอนนี้ก็ยังไม่มีคำนิยามประเภทนี้คนก็พูดไม่ถูกว่าตกลงคืออะไรกันแน่วะแต่ว่าคุณไม่ต้องไปห่วงเรื่องนี้หรอกคุณไม่ต้องมานั่งนิยามตัวเองเป็นหลายๆอย่างก็ได้ นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปและความรู้ที่ให้ไปนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์และคอมเมนต์ผมอยากจะฟังจากทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจนี้นะครับ สวัสดีครับ